แม่นี ถู มือ
ลืมวางมือก่อนนะครับ วิ่งไปด้านหลังนะ น้องใส่ชุดครับนะ
มาด้านนี้เลยครับ เดี๋ยวอธิษฐานตามนี้นะครับเมื่ออธิษฐานแล้วเรียบร้อยนำพวงมาลัยถวายกับหลวงพ่อนะครับ เมื่อถวายแล้วเรียบร้อยดึงเฉพาะแผ่นทองไปนี้ออกครับแผ่ทองขอพรหลวงพ่อธรรมจักรองค์จริงได้เลย เรียนเชิญแบบนี้เลยครับ
หลวงพ่อ
ตรงนี้นึงนะครับเดี๋ยวอธิษฐานตามแผ่นป้ายนี้นะครับอธิษฐานแล้วเรียบร้อยนำพวงมาลัยถวายกับหลวงพ่อนะครับ
คน
เมื่อถวายแล้วเรียบร้อยดึงเฉพาะแผ่นทองคำเปลวนี้ออกครับแผ่ทองขอพรหลวงพ่อธรรมจักรองค์จริงได้เลย
น้อมถวายเป็นพุทธบูชาข้าพเจ้า นายจิตรวงศ์
อธิษฐานตามนี้
ที่
เรียบร้อยถวายกับหลวงพ่อนะครับเมื่อถวายแล้วเรียบร้อยดึงเฉพาะแผ่นทองคำเปลวนี้ออกครับแผ่ทองขอพร
ผู้ใจถวาย ผู้รักษาความดี ของ พุทธราชขอ
อธิษฐานได้เลยนะแม่นะไม่ต้องรอครับ
ถือมหา